สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 กันค่ะ เด็กถือดาบนะคะ พระราชาถือถ้วย เด็กถือไม้เท้านะคะ 6 ดาบ 5 ถ้วยนะคะ 10 ดาบ 3 เหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะ พระราชาถือไม้เท้า 2 ดาบนะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานใบแรกกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าบางท่านนะคะค่อนข้างมีความรู้สึกหงุดหงิดใจอะหรือในบางครั้งอะคุณค่อนข้างรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณเผชิญอยู่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยสักเรื่องอะมันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยสักอย่างเดียวอะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณอะค่อนข้างมีความอึดอัดใจ แบบเหมือนในใจมันแบบหงุดหงิดใจไปหมดอะคือตัวคุณเองอะเหมือนกับตัดสินใจอะไรได้ไม่เด็ดขาดด้วยนะสำหรับบางท่าน การเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมีนเนี่ยแม่หมอมองว่า ตัวคุณเองอะการเงินอะในช่วงเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เหมือนกับบางท่านอะถ้าคุณคิดที่จะเอาเงินเนี้ยไปลงทุนหรือว่าเอาไปต่อยอดการทำงานทำธุรกิจอะจริงๆแล้วอะแม่หมออยากจะให้พยายามชะลอไปก่อน เพราะว่าณตอนนี้เหมือนกับการงานและความสำเร็จสิ่งที่คุณคิดหวังเอาไว้มันยังไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้อะการเงินโดยรวมแล้วถือว่าดีมีใช้จ่ายแบบชิลๆเลยก็ว่าได้นะ หรือบางท่านอาจจะมีคนที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนน่ะอุปถัมภ์คุณทางด้านการเงินเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มีฐานะที่ดีเลยเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ เหมือนกับถ้าตัวคุณมีปัญหาก็จะมีเขาคนนี้ที่คอยให้ความช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละ เป็นคนที่ขยันทำงานเก็บเงินน่ะณช่วงเวลานี้ถ้าคิดที่จะเก็บเงินน่ะแม่หมอมองว่าสามารถทำได้นะ บางท่านน่ะจะมีเงินเหลือเก็บเลยก็ว่าได้ส่วนทางด้านสถานการณ์ต่างๆทั่วไปในช่วงเวลานี้นะแม่หมอมองว่าคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนกับตัวคุณเองอะจะได้พบเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ บางท่านน่ะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณน่ะอาจจะมีการเติบโตทางสายงานที่คุณทำมีการแบบก้าวหน้ามากขึ้น หรือว่ามีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามาให้ต้องจัดการบริหารจัดการมากขึ้นนะคะณตอนนี้ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แม่หมอมองว่าในบางท่านนะ คุณอาจจะต้องมีการใช้การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างให้เด็ดขาดแล้วก็แน่วแน่ให้มากกว่านี้ คือเหมือนตัวคุณเองอะเรียกว่าจิตใจโลเลไหมก็ไม่ แต่ว่าเหมือนกับตัวคุณเองเลือกไม่ได้ เมื่อมีทางเลือกเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจอะสองทางเลือกอาจจะมีงานเสนอเข้ามาให้คุณสองที่ หรือบางท่านไปสมัครงานไว้อะ คุณลังเลโลเลใจว่าจะทำที่นี่ดีไหมหรือจะทำที่นั่นดีไหมคือคุณชั่งใจแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีหนึ่งอะเหมือนกับรักพี่เสียดายน้องนะคะ กับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาณตอนนี้แม่หมอมองว่าอยากจะให้เลือกเชื่อใจของตัวของคุณเองแล้วก็ตัดสินใจไปเลย บางสิ่งบางอย่างอะคุณอาจจะพบเจอกับความผิดหวัง คุณจะกลัวว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่คุณเลือกนะตอนนี้ มันดีไหมมันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณน่ะคุณตัดสินใจถูกแล้วไหมมันคือความกลัวไปหมดเลยนะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วว่าไม่ต้องกลัวเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆด้วยความแบบเข้มแข็งเลยนะตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็แน่วแน่ เชื่อใจของตัวเองฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ คือเหมือนอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงแบบปีศาจเสียงเดวิลต่างๆที่แบบคอยเข้ามาทำให้คุณไขว้เขวนะ พยายามแบบ ฟังตัวเองให้มากที่สุดนะณช่วงเวลานี้ของชาวราศีมีนนะคะ มันเหมือนกับไม่มีใครรู้ใจคุณเองเท่ากับตัวของคุณเองนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับการ ที่คุณน่ะจะถูกใครบางคนหักหลังแทงข้างหลังหรือว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยไว้ใจมากๆเลยแต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนกับสถานการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วคุณจะต้องพบเจอกับสิ่งสิ่งนี้มันเลยทำให้ใจของคุณค่อนข้างรู้สึกแย่ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ทางด้านความรักเนี่ยความรักในดวงคนโสด แม่หมอมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างโฟกัสเกี่ยวกับการทำงานการหาเงิน คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือบางท่านคุณเคยเจ็บมาก่อนอะ คุณยังแบบไม่อยากที่จะรับใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะเป็นช่วงที่คุณรักตัวเองพยายามแบบจัดระบบจัดระเบียบความคิดสิ่งต่างๆที่คุณพบเจอณตอนนี้มากกว่าที่จะเริ่มต้นความรักกับใครนะ ส่วนทางด้านคนมีคู่นะคะชาวราศีมีน คนมีคู่เนี่ยมันเหมือนกับช่วงเวลาเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยออกมาหรือว่าบางทีนะ บางท่านน่ะคุณคบกันมานานแล้วคุณวางแผนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ลงหลักปักฐานเปลี่ยนสถานะจาก แฟนมาเป็นคู่สมรสเป็นสามีภรรยากันมีการจัดงานหมั้นงานแต่งงานกันด้วยก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีงานรื่นเริงงานสังสรรค์กันเข้ามาสำหรับคนมีคู่นะคะ ทางด้านสุขภาพเนี่ย สุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเก่าๆ เรียกว่าโรคเวรโรคกรรมหรือโรคเก่าๆที่เคยคิดว่าหายไปแล้ว มันอาจจะวนกลับมาเป็นซ้ำอีกก็เป็นไปได้นะ มันเหมือนกับณตอนนี้เป็นสิ่งที่ตัวคุณนะเคยทำยังไงไว้ มันจะย้อนกลับมา แล้วจะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้า คุณน่ะรู้สึกว่าเป็นโรคอะไรที่มันแปลกๆ หรือว่าไม่ควรจะเป็นน่ะ ก็ไม่ต้องแบบไปคิดเยอะ แค่แบบวิธีการน่ะ พยายามทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มากๆนะคะ แล้วสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่มันจะดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบเกี่ยวกับโรคเวรโรคกรรมอะ โรคที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะ การงานและความสำเร็จเนาะ แม่หมอมองว่านั่นแหละที่คุณน่ะลังเลโลเลใจอะนะ ตอนนี้จะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดได้แล้วนะ บางท่านคุณอาจจะมีงานเสนอเข้ามา2ทางเลือก2งาน ต้องเลือกระหว่าง ทำงานที่รัก หรือว่าจะทำงานที่จะได้เงินด้วยก็เป็นไปได้นะ หรือบางท่านคุณตัดสินใจไม่ได้ว่ามีการเสนอเข้ามาให้คุณน่ะจะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน แต่ว่าจะต้องย้ายออกไปที่สาขาต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ย ทำให้ตัวคุณเองอะค่อนข้างรู้สึกว่าลังเลโลเลใจตัดสินใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอมองว่าให้เชื่อใจของตัวเอง การตัดสินใจนั้นน่ะ แม่หมอเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มากๆนะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมชาวราศีมีนบ้างนะคะ พระราชาถือดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญ 5ถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบ 10 ดาบนะคะ สำหรับพลังงานไพ่สรุปณตอนนี้แม่หมอมองว่าเหมือนกับไพ่กำลังบอกคุณว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ตัวคุณเองจะต้องเข้มแข็งแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยตัวของคุณเองอะพระราชาถือดาบเนี่ยแม่หมอมองว่าจริงๆแล้วอะบางทีอะคุณค่อนข้างแสดงออกถึงความเข้มแข็งอะสร้างเกราะที่คุณอะเป็นคนที่ดุดัน เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังคนอื่นขึ้นมาแต่ลึกๆภายในจิตใจของคุณบางครั้งคุณก็ค่อนข้างมีความอ่อนไหวง่าย หรือแม้แต่การที่แบบ ปากแข็งแต่ว่าใจอ่อนนะ โดยรวมแล้วนะตอนนี้แม่หมอมองว่า ถ้าบางท่านนะคะ พบเจอกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจเนี่ย ให้พยายามต่อสู้กับมันเดินหน้าต่อไป อย่าไปหยุด อย่าไปท้อใจแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างเนาะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดให้ท่องคำนี้เอาไว้ ให้มากๆนะคะ เมื่อสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว มันจะย่อมพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ ทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ ชีวิตใหม่ หรืออนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ